สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการถอดคำได้ใจความในเรื่องของผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราได้รู้คำศัพท์กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาถอดบทประพันธ์กันค่ะ ไปเริ่มกันเลย นะคะ ให้นักเรียนอ่านเข้าใจได้ความรู้กันก่อนค่ะ อย่างเช่นบทนี้นะคะ เมื่อใดใช้มีดเป็นกอบกิจเห็นคุณอนันต์ ปัญญากล่าวมานั้น เปรียบได้กันกับศัตรา อย่างเช่นข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการใช้มีดใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้มากเนี่ยเป็นล้นนะคะ ในปัญญากล่าวบอกว่ามีดเนี่ยมันก็สามารถที่จะกลายเป็นอาวุธได้นั่นเองนะ เปรียบกับอาวุธนั่นเองค่ะ การถอดความบทร้อยกรองนะคะ มันก็คือการอธิบายความหมายของคำและก็เค้าโครงของเรื่องเดิมค่ะ จากบทร้อยกรอง การถอดความเนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือทำให้เข้าใจบทร้อยกรองบทนั้นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ การถอดบทเอ่อบทร้อยกรองหรือว่าบทประพันธ์นะคะ หนึ่งนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้ความหมายของคำศัพท์นั้นๆก่อนค่ะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ไปแล้วในเมื่อวานนี้นะคะ ข้อสองค่ะ เราก็จำเป็นจะต้องศึกษาหาอ่านเนื้อหานะคะ โดยรวมของเรื่องค่ะ จากนั้นนะคะก็ถอดความไปทีละวรรคทีละวรรคนะคะ และข้อสี่ค่ะ ทำความเข้าใจกับข้อความที่เราถอดออกมา แล้วจากนั้นนะคะก็เรียบเรียงข้อความเนี่ยให้มันให้มันเป็นใจความสำคัญในรูปแบบของเราค่ะ ให้เข้าใจง่ายนั่นเองถอดคำได้ใจความค่ะ มาฝึกกันเลยนะคะหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ก็คุณครูมีข้อสอบให้นักเรียนทั้งหมดสามข้อนะคะ กิจกรรมสามข้อนักเรียนทำ ข้อหนึ่งบอกว่า มวลผู้ชู ปรีชา เสาะวิทยาไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าในบทนี้นะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้างที่เราควรจะรู้ แล้วจากนั้นก็ถอดความออกมานะคะ ให้ได้ใจความนั่นเองค่ะ สองนะคะ ควรเราผู้เยาว์วัยจงใฝ่ใจการศึกษา อบรมบ่มวิชา ปรุงปรีชาให้เชี่ยวชาญ เราก็มารู้ก่อนว่าในบทประพันธ์นี้นะคะ มีคำศัพท์อะไร แล้วก็จากนั้นก็ค่อยถอดบทประพันธ์ให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ และข้อสามนะคะ ขั้นนี้จักชี้ว่ามีปัญญาไม่สมฐาน ต้องหัดดัดสันดาน กอบกิจวิจารณ์ ใช้ปัญญา เราก็มารู้จักคำศัพท์กันก่อน ในบทนี้เนี่ยมีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็ถอดความเหมือนเช่นข้อข้อ ข้อหนึ่งข้อสองนั่นเองค่ะ มาเริ่มกิจกรรมของเรากันเลยนะคะ มีทั้งหมดสองชั่วโมงให้นักเรียนฝึกถอดบทประพันธ์นะคะ ทั้งหมดสามข้อด้วยกันค่ะ มาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ สองชั่วโมงแล้วเราก็มาเฉลยกันเลย มวลผู้ชูปรีชา เสาะวิทยาไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล คำศัพท์ในบทนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า ปรีชา วิทยา แล้วก็คำว่ากอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถอดคำประพันธ์กันนะคะ บทประพันธ์นี้เนี่ยบอกว่าผู้มีความสามารถทั้งหลายเนี่ยก็จะแสวงหาความรู้ค่ะ อย่างสม่ำเสมอ แสวงหาความรู้ตลอดเวลา จึงทำให้รู้ว่าสิ่งใดเนี่ยควรทำและก็สิ่งใดไม่ควรทำได้อย่างมีเหตุผลนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ ควรเราผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจการศึกษา อบรมบ่มวิชา ปรุงปรีชาให้เชี่ยวชาญ คำศัพท์นะคะ มีคำว่า เยาว์วัย วิทยา ปรีชา แล้วก็เชี่ยวชาญค่ะ ถอดความออกมาได้ดังนี้ค่ะ เราทุกคนนะคะ เมื่ออายุยังน้อย ก็ควรที่จะใฝ่ใจศึกษาหาความรู้ค่ะ เพื่อเพิ่มพูนความสามารถของตนเอง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะ ขั้นนี้จักชี้ว่ามีปัญญาไม่สมฐาน ต้องหัดดัดสันดาน กอบวิจารณ์ ใช้ปัญญา คำศัพท์ในหัวข้อนี้ก็จะมีคำว่า สมฐาน ดัดสันดาน และก็วิจารณ์ค่ะ ถอดความออกมาได้ว่า ในวัยเด็กนะคะ หรือว่าช่วงที่เป็นอายุน้อยเนี่ย เราก็ยังมีความรู้ไม่มากนะคะ ดังนั้นเราต้องฝึกนะคะ เราต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ ดัดนิสัยตนเองเนี่ย ให้เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยด้วยความด้วยการไตร่ตรองค่ะ โดยใช้ปัญญานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ และเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ